สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ ซึ่งในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายให้กับนักเรียนค่ายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รุ่นที่ สาม ค่ายที่ ห้า ตลอดระยะเวลา สี่ วันที่ผ่านมา นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพ ปฏิบัติกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจาก โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่จำนวน สิบห้า คน โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่จำนวน สิบห้า คน ซึ่งในครั้งนี้มีพิธีเปิดค่ายอัจฉริยภาพ ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ โดยมีนายสิริพันธ์ขวัญอ่อน รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่
นั้นความเป็นนักวิทยาศาสตร์นั้นจะเป็นเป็นความเฉพาะ นะเขาเรียกว่าเป็นกิฟต์หรือเป็นความเฉพาะเป็นความเก่งเฉพาะของคน นั้นถ้าเราได้ศึกษาได้เพิ่มพูน นะความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นั้นเป็นที่พึ่งของสังคมไทย นะครับก็ขอฝากลูกๆนักเรียนทุกคน นะเอาใจใส่อย่างจริงจัง นะครับแล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาในสมองทั้งสองซีกเชื่อมโยงให้ได้ นะความเก่งก็ต้องคู่กับความดีด้วย นะคู่กับสุนทรียภาพด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ได้ให้ความร่วมมือกับคณะผู้จัดขอให้การดำเนินงานครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรครับผมขอเปิดการเข้าค่ายพัฒนาและส่งเสริมอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ของนักเรียนณบัดนี้ครับ
และนักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ได้รับฟังบรรยายพิเศษจากดร.อติชาติเกตพันธ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่
The party's ending, but it's now or never. Nobody's going home tonight. Katy Perry's on replay, she's on replay. D J got the floor to shake, the floor to shake. People going all the way, yeah, all the way. I'm still wide awake. I wanna stay up.
ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ซึ่งนักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่รุ่นที่สองเคยได้รับฟังบรรยายเมื่อตอนไปร่วมงานนิทรรศการนำเสนอโครงงานของนักเรียนค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพภาคเหนือรุ่นที่สองณคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาอีกด้วย
ผมเป็นอาจารย์นะครับความสุขที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสอนให้เขาเนี่ยนะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขการเรียนรู้ที่ไม่มีความสุขผมว่ามันเป็นความรู้ที่น่าสงสารนะ งานวิจัยในปัจจุบันนะครับที่ผมทำอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการนำคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับมาศึกษาทางโบราณคดีนะครับที่โดดเด่นมากก็คืองานวัดอุโมงค์นะครับก็จะเป็นศึกษาเรื่องขององค์ประกอบของสีการวางผังนะครับซึ่งใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยเยอะมากๆนะครับเราสามารถทำภาพนะครับจำลองเมื่อห้าร้อยปีก่อนเนี่ยให้คนได้เห็นนะครับแล้วทำเป็นแอนิเมชันให้คนนะครับเดินเข้าไปแล้วครับและได้อารมณ์ความรู้สึกว่าเมื่อก่อนห้าร้อยปีเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปแล้วรู้สึกอย่างไรอีกงานเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่านะครับเป็นการสร้างโมเดลหรือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับพอเกิดไฟป่าปุ๊บสามารถคำนวณนะครับและเห็นภาพเลยครับว่าไฟมันจะลามไปถึงไหนซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีใครทำโมเดลตรงนี้นะครับ
อยากเป็นด็อกเตอร์ฮีโร่สมัครรับทุนพสวท หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบ กันยายนนี้
เวลา สิบเก้านาฬิกา นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ร่วมเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกิจกรรมนันทนาการโดยมีวิทยากรคือคุณครูมนสิการเสนาสุทธิพร
Being the way that you are is enough. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so
วันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ ร่วมนำเสนอโครงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมไปมหาวิทยาลัย โดยมีวิทยากรคือ คุณครูเพชราพรหมขันธ์
And turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Na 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 na.
วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายอัจฉริยภาพจังหวัดแพร่ ปฏิบัติกิจกรรมสนุกกับหุ่นยนต์ โดยมีวิทยากรคือ คุณครูไพฑูรย์แสนเสนา
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful.
และนี่คือประมวลภาพการจัดกิจกรรมตลอด สี่ วันที่ผ่านมา ของโครงการค่ายส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์จังหวัดแพร่ ต่อจากนี้ไป นักเรียนค่ายต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการนำเสนอโครงงาน ในงานนิทรรศการการนำเสนอโครงงานของนักเรียนค่ายอัจฉริยภาพ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือรุ่นที่ สาม ต่อไป เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพ และการพัฒนาผลงานการทำโครงงาน ของนักเรียนที่มีแววอัจฉริยภาพ ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพ เพื่อให้มีคุณภาพนำไปสู่ชุมชน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราพลาลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราพลาลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราพลาลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ